สวัสดีค่ะ หวยลาวนะคะ หวยลาวงวดประจำวันที่ 27 เดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ จะเป็นเลข 3 ตัวตรงนะ 3 ตัวปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับสูตรที่เรานำมาใช้ในรอบนี้จะเป็นสูตรหลักหมื่นคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 7 บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วย 1 คงที่ สูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 3 และบวกด้วย 5 คงที่ สูตรที่ 3 หลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลัก 10 และบวกด้วย 6 คงที่นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมด 3 งวดนะ 3 งวดนะคะ สำหรับใครที่คำนวณเป็นแล้วนะคะ ก็สามารถข้ามไปงวดปัจจุบันได้เลยนะคะ สูตรเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสูตรเนาะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆลองคำนวณไปพร้อมๆกันก่อนเนาะ จะได้รู้วิธีคิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สูตรที่ 1 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 นะคะ หลักหมื่นเราเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 7 นะคะ หลักพันเป็น 7 7 คูณ 7 เท่ากับ 49 ใช้ตัวหลังนะคะ ตัวหลังก็คือเลข 9 นะ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 7 นะคะ และบวกด้วย 1 คงที่ 9 บวก 1 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ แล้วผลจะได้เป็นเลข 7 ตัวเดียวเนาะ เลข 7 นะคะ มาดูสูตรที่ 2 หลักหมื่นก็คือเลข 0 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 3 7 3 21 ได้ 1 และบวกด้วย 5 คงที่ 7 8 8 บวก 5 เป็น 13 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันคูณด้วย 2 7 2 14 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลข 7 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 0 นะคะ และบวกด้วย 6 คงที่ 4 บวก 6 เป็น 10 บวก 7 เป็น 17 นะคะ ตัวหลังก็คือเลข 7 วันที่ 17 นะคะ รอบวันที่ 17 สิงหาคม ตัวเลขที่เราคำนวณนะคะ ก็จะได้เป็นผล 737 นะคะ วันที่ 19 ตัวเลขที่ออกก็คือ 737 3 ตัวมาครบนะคะ ต่อด้วยวันที่ 19 นะคะ คำนวณผลวันที่ 19 งวดต่อมา หลักหมื่นคูณด้วย 2 8 2 16 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันคูณด้วย 7 หลักพันเป็น 2 นะ 7 2 14 ได้ 4 ตัวหลังนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 7 และบวกด้วย 1 คงที่ 4 บวก 6 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 7 บวก 1 เป็น 8 สูตรที่ 2 หลักหมื่นก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันเป็นเลข 2 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 3 7 3 21 ได้ 1 บวก 5 คงที่ 8 บวก 2 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 5 บวก 1 เป็น 6 สูตรที่ 3 หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข 7 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือเลข 3 นะ และบวกด้วย 6 คงที่ 7 บวก 4 เป็น 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 10 ได้ 0 รอบวันที่ 19 นะคะ 19 สิงหาคม ตัวเลขที่เราคำนวณได้ก็คือ 860 นะคะ ผลที่ออกวันที่ 20 เดือนสิงหาคมก็คือ 086 นะคะ 3 ตัวมาครบ แต่ว่าสลับตำแหน่งนะคะ ต่อกันด้วยวันที่ 20 นะคะ ผลย้อนหลังวันที่ 20 นะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 7 2 14 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 7 หลักพันเป็น 3 7 3 21 ได้ 1 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเลข 6 และบวกด้วย 1 คงที่ 4 4 บวก 6 นะคะ เป็น 10 นะคะ ได้ 0 1 บวก 1 เป็น 2 สูตรที่ 2 หลักหมื่นก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักพันก็คือเลข 3 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 3 6 3 18 ได้ 8 นะคะ และบวกด้วย 5 คงที่ 7 บวก 3 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 8 บวก 5 เป็น 13 ตัวหลังก็คือเลข 3 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 3 3 2 เป็น 6 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยเป็น 0 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 8 และบวกด้วย 6 คงที่ 6 บวก 6 เป็น 12 2 บวก 8 เป็น 10 ได้ 0 วันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 สิงหาคม ตัวเลขที่คำนวณออกมาได้ก็คือ 230 นะคะ ผลที่ออกวันที่ 24 นะคะ วันที่ 24 ก็คือ 230 อันนี้ 3 ตัวมาครบ อันนี้วางหลักตรงนะคะ ต่อมาวันที่ 24 เดือนสิงหาคมนะคะ คำนวณงวดปัจจุบันเนาะ มาเริ่มสูตรที่ 1 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 2 หลักหมื่นเป็น 7 7 2 14 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 7 นะคะ หลักพันเป็น 7 7 7 49 ได้ 9 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 0 และบวกด้วย 1 คงที่ 9 บวก 4 เป็น 13 3 บวก 1 เป็น 4 สูตรที่ 2 นะคะ หลักหมื่นก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 3 หลักหน่วยเป็น 0 คูณอะไรก็ได้ 0 และบวกด้วย 5 คงที่ 7 บวก 7 เป็น 14 นะคะ 4 บวก 5 เท่ากับ 9 สูตรที่ 3 หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 7 7 2 14 ได้ 4 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 2 นะ บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 3 และบวก 6 คงที่ 4 บวก 6 เป็น 10 นะคะ ได้ 0 2 บวก 3 เท่ากับ 5 สำหรับรอบวันที่ 27 นะคะ ผลที่คำนวณงวดนี้นะคะ ได้เป็น 4 9 6 4 9 4 9 5 นะ 495 นะคะ สำหรับรอบนี้เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แยก 2 ตัวนะคะ 2 ตัวบนเนาะ หรือ 2 ตัวหลังนะคะ ก็จะได้เป็น 4 9 4 5 นะคะ แล้วก็ 9 5 3 ชุดนะคะ 2 ตัว รอผลนะคะ วันพฤหัสนี้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ